สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Kitti Handmade นะครับ วันนี้เรามาทำขาตั้งกระถางต้นไม้กันดีกว่านะครับ วัสดุที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นไม้พาเลทหรือว่าไม้สนนั่นเองนะครับ ซึ่งได้ทำการแปรรูปแล้วก็ปรับหน้าไม้นะครับ ปรับฉากมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขนาดที่ผมใช้เนี่ยก็มีความหนาอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็กว้างเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ ก่อนที่จะตัดเนี่ยผมจะทำการ mark จุดความยาวไว้นะครับ เพื่อจะไม่ต้องวัดไปตัดไปวัดไปตัดไปเนี่ยมันจะเสียเวลามากเลยนะครับ mark จุดเลยนะครับ ความยาวเท่าไหร่ mark ไว้นะครับ ก่อนที่เราจะตัดไม้ให้ได้ความยาวที่เราต้องการเนี่ยเราควรตัดหัวไม้เนี่ยทิ้งไปก่อนนะครับ ไม่ต้องตัดเยอะนะครับ ตัดตรงที่มันเป็นขุยๆหรือว่าเป็นรอยแตกเนี่ยทิ้งไปนะครับ และก็เพื่อให้มันได้ฉากด้วยนะครับผม โต๊ะเลื่อยตัวนี้นะครับก็เป็นโต๊ะเลื่อยตัวแรกนะครับ ที่ผมเริ่มที่จะทำงานไม้นะครับ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่างเนี่ยมันมีความอันตรายอยู่แล้วนะครับ โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าประมาทนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เสียไปแล้วมันจะเสียเลยนะครับ พอผมตัดเสร็จเนี่ยผมก็จะนำขานะครับมาลบมุมด้วยเราเตอร์นะครับเราเตอร์ตัวนี้ก็ทำขึ้นมาเป็นโต๊ะนะครับ เพื่อใช้งานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับ แต่ก็แนะนำนะครับ สมควรที่จะมีรั้วนะครับ กันไม้มันสะบัดนะครับ ในระหว่างที่เราเดินไม้อยู่นะครับ จะได้ไม่เกิดอันตรายต่อเราด้วยนะครับ ผมอันนี้แนะนำเลยนะครับ ทำไมผมต้องลบมุมขาด้วยนะครับ เวลาผมลบเนี่ยผมลบทั้งสี่ด้านแล้วก็สี่ขาเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกระชับมือเวลาจับนะครับ แล้วก็มีความสวยงามด้วย แต่คานเนี่ยผมไม่ได้ลบนะครับ จะได้เป็นการหัดใช้เครื่องไม้เครื่องมือช่างเนี่ยให้ครบทุกประเภทนะครับ มีเท่าไหร่ก็พยายามที่จะดึงมาใช้ให้หมดนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้มีเราเตอร์เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลบมุมนะครับ แต่ผมมีอยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยเอามาหัดใช้ให้มันคล่องมือนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะนำไม้เนี่ยมาอุดด้วยขี้เลื่อยละเอียดนะครับ ผสมกับกาว ที โอ เอ นะครับ ในอัตราส่วนที่มันเหมาะสมแล้วกันนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าทำไมเนี่ยผมไม่อุดแล้วก็ขัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปเดินเราเตอร์เลยเอาซะทีเดียวนะครับ คืออย่างนี้ครับ ในระหว่างที่เราเดินเราเตอร์ลบมุมเนี่ยครับ บางครั้งเนี่ยเราไปเจอตาไม้หรือว่าไปเจอบาดแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางครั้งดอกเนี่ยมันจะกัดให้เกิดบาดแผลใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะได้มาซ่อมซะทีเดียวนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ พอเราอุดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำเขาไปตากแดดนะครับ รอจนกว่าเขาจะแห้ง ระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็เอาคานนะครับมาขัดเลยทั้งสองอันนะครับ คานเนี่ยมันจะเป็นกากบาท ดังนั้นในหนึ่งชุดมันก็จะใช้สองอันนะครับ วางประกบคู่เลยแล้วก็ขัดทีเดียวมันจะได้กินเนื้อไม้ไปเท่าๆกันนะครับ ให้เก็บด้านข้างด้วยนะครับทุกคนนะครับ ไหนๆก็เก็บแล้วก็เก็บให้หมดเลยนะครับ เบาๆมือนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราขัดคานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาวัดหากึ่งกลางตามความยาวอีกทีหนึ่งนะครับ เจอแล้วก็ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ใช้ฉากจับนะครับ แล้วก็ตีเส้นเลย อันนี้คือเส้นกึ่งกลางนะครับ เราก็มาเช็คความหนาของไม้อีกทีนึงว่าไม้มันหนาเท่าไหร่ อันนี้คือสองเซนนะครับ ครึ่งนึงก็คือหนึ่งเซน ตีออกจากกึ่งกลางเนี่ยเป็นหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็ใช้ฉากจับแล้วก็ตีเลย แล้วก็เอาไม้เนี่ยประกบด้านริมเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ติ๊กไว้ แล้วก็ใช้ฉากจับตีเลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเสริมนิดนึงนะครับ ดินสอที่ใช้กับงานไม้เนี่ยควรจะเป็นดินสอที่แหลมนะครับ เหลามาให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมาทำงานไม้นะครับ เพราะว่าเวลาเราตีเส้นแนบกับฉากเนี่ยมันไม่ชิดฉากเลยนะครับ แล้วมันก็เส้นใหญ่บางครั้งนะครับ แล้วก็อ้าออก บางครั้งเราก็ลืมว่าเฮ้ยตัดเนี่ยเอาเส้นไว้หรือไม่เอาเส้นไว้วะ พอตัดผิดปั๊บเนี่ยหายมิลสองมิลนี่คือแหมเสียเลิกเลยนะครับ ไม่ดีไม่ดีนะครับ ควรที่จะเหลามาให้เรียบร้อยนะครับ พอเราตีเส้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คหน้ากว้างของไม้อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็หารสองนะครับ แล้วก็ไปตั้งใบเลื่อยตามตัวเลขที่เราคิดได้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ มันก็จะกินไปครึ่งหนึ่งของหน้ากว้างนะครับ ขั้นตอนนี้ ในการผ่าไม้เนี่ย ให้ใจเย็นๆนะครับ ใบเลื่อยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะมีความหนาอยู่ที่สี่มิล เขาจะกินทีละสี่มิล สี่มิล คือมันแป๊บเดียวนะครับ สองเซนที่เราตีเส้นครั้งที่แล้วมันสองเซนใช่ไหมครับ ความหนาของไม้มันสองเซน มันกินแป๊บเดียวนะครับ ให้ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าขาที่เราทำเนี่ยมันแบบประกอบได้นะครับทุกคน มันก็จะดูโยกเยกโยกเยกเวลาเราประกอบนะครับ ให้ร่องเนี่ยมันมันกระชับและพอดีนะครับ และในกรณีนี้ผมจะตั้งใบหย่อนไว้หนึ่งมิลนะครับ ถ้ามันมันหารสองได้เท่าไหร่เนี่ย ผมหย่อนไว้หนึ่งมิลนะครับ แล้วก็มาตั้งอีกทีนึงเพื่อไปเก็บหน้าสัมผัสของเขาอีกทีนึงนะครับ ในร่องเนี่ยหน้าสัมผัสมันจะได้เรียบนะครับ พอเราผ่าไม้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเจาะรูยึดสกรูให้เขาสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมคว้านฝังหัวสกรูด้วยนะครับ มันจะได้ดูเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับ ถึงแม้กระถางมันจะตั้งปิดเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำไปเลยครับ พอเสร็จจากขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยผมก็ทำการประกอบเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงบ่ายแล้วนะครับทุกคน ขาที่เราอุดซ่อมแซมไปเนี่ยก็แห้งแล้วผมก็ทำการขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาดูดีนะครับ ก็ประกอบกันยาวๆไปเลยนะครับตอนนี้